กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม หลังจากน่าจะหยุดไปกันไปประมาณ 2 วันนะครับ FC นะฮะ ก็คลิปนี้น่าจะลงกลางคืนนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมีภารกิจนะครับต้องเดินทางไกลนะครับก็ น่าจะไป งานประกวดพระเครื่องนะของ เรียกว่าทีมงานศิษย์หลวงพ่อกวยนะจัดงานประกวดพระเครื่องที่ วัดท่าล้อ อะไรนะ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะก็อย่าลืมเที่ยวกันเสาร์อาทิตย์นี้ก็มี2งานนะฮะท่าล้อกาญจนบุรีแล้วก็ตาคลีนครสวรรค์ก็สะดวกใกล้ที่ไหนก็ไปกันที่นั่นนะครับ FC นะก็เป็น ข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับผม วันนี้ก็เป็นการรวมใหม่เก่าปนกันนะครับ ก็ไม่ต้องบอก <laughs> นะฮะว่าอันไหนใหม่อันไหนเก่านะฮะ FC เดี๋ยว FC จะได้หลงกลนะฮะเดี๋ยวจะไม่หลงกลนะครับผมเดี๋ยวคิดว่าเอ๊ะอันนี้เก่าแล้วไม่เอาดีกว่านะฮะ แต่ส่วนใหญ่ถ้า FC จำได้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นของเก่านะครับวันนี้นะฮะ ผมก็ง่วงๆเพลียๆนะ โดนฝนโดนอะไรนะครับ FC ก็นะยังมีฝนลงมาอีกนะ พอโดนละอองฝนนี่แล้วเริ่มแบบ มันจะเป็นไข้เป็นหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ FC เบื่อมากเลยนะครับผมนะฮะ องค์แรกเลยนะครับ FC นะฮะเนี่ยเป็นหลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิดไม่ตัดช่อนะเนื้อสำริดนะครับผม นะฮะ เนี่ยนะครับ ก็เคยลงไปนะในสองครั้งแล้วมั้งนะฮะเนี่ย ก็อันนี้เป็นสำริดเลยนะฮะสำริดแน่นๆเลยนะครับเนี่ย เปิดราคาเท่าไหร่ผม จำไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย นะฮะ ก็มาถามมานั่นกันหลายท่านนะแต่ก็แบบ ต่อกันแบบว่า ถูกเกิน <laughs> นะ FC ก็เลยขายกันไม่ได้นะครับ FC นะ วันนี้ก็ พอเปิดราคาที่องค์ละ 4,000 บาทแล้วกันนะครับหลวงปู่ศุของค์นี้นะครับผม จำไม่ได้แล้วมาอย่างไงนะพระเยอะมากนะตอนนี้พระเหลือเยอะมากนะครับ 4,000 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็มานี่นะฮะเข็มกัดเป็นอัลปาก้าลงยานะ อันนี้น่าจะเป็นเงินหรือหน้ากากเงินหรือว่าเป็นอัลปาก้าผมไม่แน่ใจนะ เอาว่าผมไม่ชัดเจนในเรื่องของเนื้อนี้นะแต่ว่า อันนี้เนี่ยเขาอมเหลืองนะ นี่อมขาวอันนี้ปากกาแน่นอนนะแต่หน้านี่เขาขาวอ่ะหน้าเงินหรือเปล่านะครับ FC นะ อันนี้ก็ไม่ confirm ว่าเป็นเงินหรืออัลปาก้านะ FC นะฮะ ลงยานะก็เป็นเหมือนหน้ากากนะฮะ ลงยานะฮะลงยาฟ้าขาวแดงนะครับผม นะอันนี้แบ่งปลาเลิง9เลี้ยวมาเนี่ยนะ นานแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ เปิดราคาที่ 4,000 บาทแล้วกันนะเข็มกัดหลวงพ่อเดิมนะ ราคานี้ก็ดูชอบซื้อใช้ใจจบกันเลยนะครับพอใจราคาที่เท่าไหร่ก็ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ FC นะทุกองค์นะฮะดูชอบซื้อใช้ใจจบนะครับผมไม่ต้องประกันกันให้ เสียสุขภาพนะ กันกันไปก็นั่นนะฮะขายถูกไม่ได้อีกถ้าประกันกันเนี่ยนะฮะอย่างกับเนี่ยอย่างเหรียญหลวงพ่อไปเงี้ยถ้าประกันขายประกันกันก็ต้องว่าเนี่ยหลักล้านนะ3 ล้าน 5 ล้านแหละนะครับผมเนี่ยเนื้อออกแดงเลยออกสำริดแดงเลยนะครับผม เนี่ยเนื้อออกสำริดแดงเลยนะครับผม นี่น่ารักมากๆเลยนะ จริงซื้อมาแรงนะซื้อมาแพงมากๆเลยนี้นะครับผม นะ นี่นะหลวงพ่อไปรวัดกำแพงนะจอบใหญ่นะครับผม นะฮะ นี่รอยแบบผดเหมือนกับ พระหล่อสมัยก่อนนะระฆังหลังค้อนเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย2478นะครับเนี่ยพิมพ์ประกบนะฮะ พิมพ์ประกบหน้าหลังนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับผม อันนี้เปิดที่ 6,000 บาทแล้วกันนะครับ FC นะฮะดูแล้วน่าจะขาดทุนนะฮะ อันนี้นะครับผมดูแล้วแหมมันจะขาดทุนนะครับผม โปรโมชั่นกันไปบ้างนะฮะ นั่งกันที่เท่าไหร่ก็ นั่งกันได้นะครับสนใจราคาที่เท่าไหร่ก็คุยกันได้นะครับถัดมานะครับมาดูมีพระสังกัจจายกริ่งพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมวัดศรีมงคลนะอย่างเงี้ยแท้ดูง่ายสบายตานะครับ แท้ดูง่ายสบายตานะครับเนี่ย แต่เขาตันๆนะเขาเหย่าไม่ดังนะจะมีละอุดเนี่ยนะ ก็เป็นไปได้ว่าเขาแบบ เขาจะตันนะ เนี่ยนะ เก่าอภิมหาเก่าเลยนะ เนี่ย ที่เคยเห็นทั่วไปไม่ใช่แบบนี้นะเนื้อหานะความเก่านะพิมพ์ทรงความคมชัดลึกไม่ใช่แบบนี้นะครับเนี่ย มีจานนะฮะน่ารักเลยนะ เอา 4,000 นะครับ FC นะ 4,000 บาทนะครับ นี่นะ 4,000 บาทนะครับ ถัดมาก็เป็น สิง งาแกะ นะครับสิงงาแกะแล้วก็ตาแดงนะฝัง อะไรอะพลอยหรืออะไรเงี้ยนะฮะเนี่ย นะครับโอ้นี่จำได้เลยนะซื้อมาจาก ท็อปพลาซ่าสิงห์บุรีเนี่ย พักใหญ่แล้วเนี่ยหลายเดือนแล้วนะครับเนี่ย 2-3 เดือนแล้วมั้งนะฮะ เห็นว่าเป็นลงรักลงอะไรดีนะครับ FC นะ เป็นงาแกะนะครับ FC นี่นะ ซื้อมาแพงนะซื้อมาแพง ซื้อมาแพงมากนะองค์นี้นะครับ FC นะ นี่ นะ เปิดเท่าไหร่ดีนะฮะตัวนี้สิ่งนี้ เปิด 6,000 แล้วกันนะครับดูแล้วน่าจะขาดทุน นะขาดทุนก็ไม่เป็นไรนะครับผม 6,000 บาทนะครับ ถัดมาก็เป็นอันนี้นะครับ หลวงพ่อเงินห้วยเขน ฐานสูง นะ ฐานสูงพิมพ์ใหญ่ A เลยฐานสูงนะครับผมเนี่ย โอ้โหฐานเหมือนองค์ดาราเลยนะองค์นี้นะครับจะมีองค์ดาราองค์นะอย่างนี้เลยนะไม่ได้เจอง่ายๆนะพิมพ์ทรงอย่างนี้นะฐานอุ้มๆสูงๆแบบนี้นะครับ FC นะเนื้อเขียวนะเนื้อเขียวปั้นเลยแล้วมีเหมือนกับน้ำทองนะตามซอกนะ การหล่อเนี่ยดูแบบเนี่ยเหมือนมีแบบ เหลืองๆน้ำทองวิ่งตามซอกนะนี่ นี่นะใต้ฐานนะครับ หลุมยุบนะหรือเขาเรียกว่าร่องน้ำกันยาวๆเรียกร่องน้ำนะครับผม สไตล์แต่เหมือนแต่งก้นเหมือนกับ ตัดไปเรียบไปเลยนะเป็นเหลี่ยมๆเลยนะเนี่ย นะ เปิดเท่าไหร่ดีองค์นี้นะครับ เอา 6,000 แล้วกันนะครับ FC องค์นี้นะ 6,000 บาทนะครับ เพื่อเงินวัดห้วยเขนนะฮะดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยนะครับราคานี้ FC นะฮะ ทุกองค์นะฮะทุกองค์ทุกรายการนะครับดูที่ชอบซื้อที่ใช่จ่ายจบนะครับผมนะฮะถัดมาองค์นี้โอ้โหซื้อมาแพงนะ เนี่ยซื้อเบอร์ใหญ่สายตรงหล่อเก่าสายหล่อเก่าสายสมเด็จเลยนะฮะเนี่ยนะฮะสนงสนิม นะฮะพิมพ์เกตาห้าชาย นะครับสุดคลาสสิกเลยนะครับสุดคลาสสิกนะครับผมเนี่ยสุดคลาสสิกได้มาตั้งแต่งานลพบุรีนะฮะงานลพบุรีแล้วนะฮะงานที่โลตัสลพบุรีนะครับผมเนี่ย นี่ นะฮะ พิมพ์เกตาห้าชาย สนงสนิมนี่สุดจี๊ดเลยนะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นะ โอเค องค์นี้ก็ เปิดเท่าไหร่ขออนุญาตเปิดที่ 8,000 บาทแล้วกันนะครับ FC นะฮะ 8,000 บาทนะครับเป็นพิจารณาห้าชายองค์นี้นะครับ ถัดมาโอ้โหองค์นี้นะอยู่กันมาเรียกว่า พักใหญ่เลยนะครับผม เนี่ยเอามาอวดโฉมกันอีกครั้งนะฮะถามลงทีไรก็ถามกันทุกครั้งนะแต่ทำไมต่อกันไม่โดนนะครับ FC เนี่ย สำริดแน่นๆเลยนะ พระอุปคุตสำริดนะเจ้าของบอกเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะฮะ เนี่ย นะเนี่ยดูกระแสโลหะความเก่าเนี่ยนะ ดูกระแสโลหะความเก่า นะครับเนี่ย เนี่ยสำริดแน่นๆจริงๆนะฮะ กิ่งตั๊กแตนนะ เนี่ย แต่เขาไม่มีกิ่งนะเขาไม่มีเขย่านะฮะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอุปคุต ไอ้ต่างชาตินะขโมยเขมรอะไรเงี้ยนะครับ แต่เก่ามากนะนี่ก้นเป็นเลขหนึ่งไทยนะครับ อภิมาเก่านะฮะ เก่าจัดตัวจริงเลยนะครับผม องค์นี้ก็เปิดราคาที่ 6,000 บาทแล้วกันอ่ะ จำไม่ได้แล้วเคยเปิดเท่าไหร่นะครับ FC นะ 8,000 10,000 อะไรเงี้ย FC ทวงเอาแล้วกันนะครับถ้าผมเคยเปิดถูกกว่านี้แต่ไม่น่านะผมน่าปกติผมเคย คุณว่าเคยเปิดแต่หมื่นนะเปิดแต่ราคา 10,000 บาทนะครับ นะ อ่ะมาสำริดแล้วก็มาสำริดองค์นี้นะฮะเพิ่งลงกันไปเมื่อ2คลิปก่อนนะฮะปิดตาอันนี้หลวงปู่เอี่ยมชัดเจนเลยนะมีข้อมูลในหนังสือนะครับผมปิดตาสำริดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่ดูกระแสโลหะนะ สำริดแน่นๆสำริดแน่นๆเน้นๆเลยนะ ออกอม ดำอมเทานะ ดำอมเนื้อคล้ายๆอย่างเหมือนจะออกเมฆสิทธิ์เลยอะนะเนื้อจะออกเมฆสิทธิ์เลยนะเนี่ย นะครับจริงๆเมฆสิทธิ์สีนี้ก็มีนะเนี่ยผมดูไปดูมานะ คือที่เมฆสิทธิ์ที่ว่าของอันเนี้ย หรืออาจจะเป็นแบบว่า เป็นเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับเขาสร้างล้อพิมพ์ก็เป็นได้นะ อันนี้ก็เดาเอานะเพราะว่าหลวงพ่อทับเขาชอบแบบสร้างล้อพิมพ์เกจิยุคเก่านะยุคก่อนนะ เนี่ย นะครับเนี่ยยังก็เมฆสิทธิ์เลยอ่ะเนี่ย เนี่ยนะครับ FC นะเหมือนจริงๆนะแล้ววัตถุนี่คือผมว่านะตกแตกเหมือนกันนะ โลหะเนี่ยตกแตกเหมือนกันนะ วันนี้เปิดเท่าไหร่ดีอะ เอาเปิด 8,000 นะเพราะเพิ่งลงไปคลิปเดียวนะ เปิด 8,000 แล้วกันนะทำแล้วคลิปก่อนเปิด 10,000 นึกไงเนี่ยนะครับ FC นะฮะ ถัดมานะครับอันนี้ซื้อมาจาก FC ท่านหนึ่งช่วย FC ท่านหนึ่งซื้อไว้นะครับก็กลับขอบคุณมากๆนะครับที่แบ่งปันมาให้ในราคาไม่แพงนะครับผม อันนี้เป็นพระกิจรางวัลนะจากเมื่อปี 2564 นะ ก็ กี่ปีมาแล้ว3 ปีมาแล้วนะ64 65 66 67 3-4 ปีแล้วนี่ฮะตั้งแต่ที่ตลาดตาควรเซ็นเตอร์นะครับนี่ฮะ ตลาดตาควรเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับเนี่ย นี่นะฮะ เนี่ย พิมพ์นิยม นะ ตลาดตะควรเซ็นเตอร์นะพิมพ์นิยม A นะได้รับรางวัลที่4นะครับขอบพระคุณสำหรับของแถมของฝากด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งเปิดดูนะฮะไม่ได้แบบว่าขอบคุณยังเป็นทางการเลยขอบคุณผ่านคลิปแล้วกันนะฮะแถม มีพวก พระพิจิตร แล้วก็เหรียญหลวงพ่อพิษนะฝากมานะครับผม อันนี้ เนี่ยผมก็ให้ไปพร้อมนี้เลยนะ พร้อมพระพร้อมกล่องพร้อมอันนี้เลยนะครับถ้าเกิด FC ปิดนะครับ อันนี้ เนี่ย พิมพ์นิยมนะฮะ นี่นะฮะ สีเขาก็จะไม่ เนี่ย องค์เดียวกันนะฮะเนี่ยดูนะดูจุดตำหนินะ ตำหนินะเดี๋ยวจะว่าไม่ใช่องค์เดียวกันนะฮะเพราะสีถ่ายรูปกันนี้เขาก็ต้องเพี้ยนเป็นธรรมดานะแล้วเขาเก็บมาโอ้โห 3-4 ปีแล้วนะครับ FC นะ ผิวอาจจะผิดเพี้ยนไปนะฮะอันนี้ มีอันนี้นะครับเนี่ย ดูจีวรนะรอยจีวรตรงนี้นี่นะนี่ รางวัลที่4นะครับรางวัลที่4นะ ที่งานตะควนเซ็นเตอร์ตลาดตะควนเซ็นเตอร์ปี64น่าจะครั้งแรกเลยมั้งนะครั้งแรกที่จัดเลยนะ คุ้นๆอยู่นะฮะ นี่ใต้ฐานก็เนี่ยตะไบแบบเรียบไปเลยนะมองเห็นเนี่ย เป็นช่อแบบลำไรเล็กๆนะเพราะว่าเขามีหลุมนะ อยู่รอบนะก็เข้าตำรานะครับผมนะ ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะผมเปิดราคาที่ 5,000 บาทแล้วกันองค์นี้นะติดที่4มานะครับผมเนี่ย 5,000 บาทนะ เปิด 5,000 บาทนะมีราคาในใจเท่าไหร่ก็สวนกลับมาได้นะครับ FC นะเปิดราคาที่ 5,000 บาทนะครับ นี่ นี่ก่อนนะครับ ถัดมานะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับนี่ฮะอันนี้เป็นตะกรุด เหือตะกั่วถักเชือกลงรักนะถักเชือกตะเข้กบฟันลงรักนะหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะอันนี้ก็ซื้อมาแพงอยู่แล้วนะ ชอบนะชอบรักชอบตะกั่วนะก็ซื้อมาแพงๆเลยนะ จากวัดวิมลโพคารามนี่ฮะรักแดงนี่ FC ดูนะเห็นแววแดงนะก็ต้องดำเหลือบแดงนะดำเหลือบแดงขึ้นเงายิ่งเก่ายิ่งเงา นี่นะเนี่ย ดำเหลือบแดงนะฮะ รักแดงนะฮะ มาดูตะกั่วนี่ฮะความเก่าของตะกั่วนะ เนี่ยเก่าเก็บมากๆผิวหิ้งเก่าเก็บสุดๆเลยนะครับเนี่ย ดูหยักใยครับขึ้นนะครับ FC เนี่ย โอ้โหนะ สุดจี๊ดจ๊าดเลยนะฮะ นี่นะ ถักลายตะเข้ขบฟันนะครับ FC นะ ตะกรุด จันเพนนะตะกรุดจันเพนหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าชอบยังไงก็ทักทายมากันได้นะครับ FC นะผมก็ขออนุญาตเปิดที่เท่าไหร่เดียว 8,000 บาทแล้วกันนะสำหรับตะกรุดดอกนี้นะสวยเดิมเลยนะ สวยเดิมเลยนะดูที่ชอบซื้อใช่จ่ายจบนะราคานี้นะครับ FC ไม่ต้องมีประกันกันให้หรือว่าปวดหัวปวดหัวใจกันนะครับ FC ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบเลยนะครับผมพระ ตรงรูปนะ ตรงรูปตรงคลิปนะฮะก็นั่นแหละพอใจกันแล้วนะเราขายกันราคาเท่านี้นะไม่ใช่ขายกันเป็นแสนเป็นล้านนะครับ FC นะฮะ อ้าว <laughs> เหลืออันนี้นะได้มาใหม่นะสมเด็จนะครับ ลืมเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นวัดเกตแหละนะครับวัดเกตนี่ โอ้โหนะ เนื้อแบบเนี้ยชอบตรงความเก่าเนี่ยดูเขาเก่าดูธรรมชาตินะแบ่งพรรคพวกมากันนะครับ FC องค์นี้นะฮะ นี่นะ นี่ อธิบายด้วยภาพกันเลยนะ FC นะพอสมเด็จเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเราสายรอเก่านะครับนี่ นะแต่เนื้อนี่หนึบนุ่มนะสภาพใช้มานะ กี่ชั้นเนี่ย3 4 5 6 7วัดเกต7ชั้นนะแล้วเหมือนก็จะมีกรอบขอบตรงนี้มีกรอบนะมีขอบซุ้มระฆังเนี่ยแล้วก็ มีขอบเหมือนยกขึ้นมา2ชั้นนะ นี่นะ พระธรรมชาติมากนะผิวพรรณเนื้อหาอะไร ธรรมชาตินะเก่าธรรมชาตินะครับผม นี่ เปิดที่ 6,000 แล้วกันองค์นี้นะฮะ 6,000 บาทนะครับสมเด็จองค์นี้นะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับสุดท้ายมี คาบกุด้วยนะเหมือนวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แต่ว่ามีเหมือนคาบกุนะเก่าปึ๊กเลย นะ FC นะ จะเป็นกุไหนอะไรยังไงเราก็ไม่รู้นะแต่เขาเหมือนพระระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์คมชัดลึกนะ ฝั่งนี้อย่างนี้ฝั่งนี้โยขึ้นนะอันนี้ เกตนะเหมือนกับทะลุนะครับเนี่ย เก่าไหมเก่าจริงนะฮะดูเนี่ย ดูดิฮะ เก่ามากครับใครเนี่ยนะ เก่าจี๊ดนะ FC นะฮะ เนี่ย เหมือน เขาเหมือนแบบอะไรอ่ะ เขาเหมือนกับแบบเหมือนไว้แล้วก็แบบปวกอะไรอย่างเงี้ยปวกแทะอะไรเงี้ยนะครับ FC นะ นี่นะเป็นคราบเหมือนกับโดนปวกอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะ ใช่เลยนะฮะ เปิด 6,000 เท่ากันนะครับ FC นะสมเด็จนะ ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบเลยนะครับราคา นี้นะทุกองค์ทุกราคานะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับ FC แก้คิดถึงกันนะฮะทำวันนี้แล้วก็ วันนี้ก็คงต้องหยุดนะ ขี้เกียจจริงๆเลยนะแสบเอ้ยนะทุกวันนี้ <laughs> ทำคลิปหนึ่งก็หยุดไป2 วัน 3 วัน <laughs> ไม่ได้ว่ารวยแล้วนะ FC แต่ว่า มัน ยังไงไม่รู้นะครับ FC ร่างกาย เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ค่อยดีนะครับ FC นะฮะแล้วก็จังหวะแบบพระก็ไม่ค่อยจะ ในใหม่ๆก็ค่อยจะได้มาด้วยนะครับผมแต่เก่ามีเยอะนะครับเก่ามีเยอะนะแต่ว่าติดมือก็ไม่เชิงนะเพราะว่าผมช่วงหลังนี้ผมก็ไม่ได้มาเลมาโลแล้วนะครับเนื่องจากว่าบางทีก็นึกเสียดายหรือเหนื่อยนะมาคำนวณบวกลบคูณหารดูแล้วทำไมแบบไหนนะ ซื้อมาสมมติว่า10องค์เนี่ยสมมติว่าองค์ละ 2,000 10 องค์ 20,000เนี่ย ขายไปองค์นึงสมมตินะ 5,000 ขายไป2องค์ 5,000 อีก8องค์ติดมืออะไรเงี้ยนะ มาโละไปหักค่าน้ำมูกน้ำมันอะไรก็ บางทีก็ไม่ค่อยจะบวกนะ FC นะครับก็เลยแบบ นะฮะ ยังไม่ได้มีคลิปแบบนั้นนะฮะแต่เดี๋ยวต้องมีนะครับเดี๋ยวต้องมีถ้าสะสมหนักๆเข้าเดี๋ยวก็ต้องมีแบบ นั่นแหละฮะ อะไร1แถม1 1แถม2อะไรเงี้ยนะครับ FC ครับผมประมาณนี้นะครับ <coughs> หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับหรือแอดไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะฮะที่ว่าเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษเยอะๆๆเยอะๆนั่นนะกดมาเลยนะฮะตามขั้นตอนนะครับนะฮะหรือแอดไลน์อีกทีก็นะฮะหน้าปกคลิปหลังคลิปนะที่ผมลง QR code ไว้สแกนได้เลยนะครับสแกน QR code ได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ